พี่น้องเวลาเที่ยงประเทศเยอรมันพวกข่อยจะพาพวกเจ้านะคะ หรือว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ค่ะ มาตัดแตงกวานะคะ ที่ว่าใกล้ได้กินแล้วค่ะนี่ มีอยู่ประมาณลูกสองลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ทานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอกลับกล้องค่ะ อันนี้ก็เป็นแตงกวาล็อตใหม่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาตัดเลยค่ะ อันนี้เราจะมาตัดแตงกวานะคะ นี่แตงกวาเป็นแตงกวาน้ำ อันนี้ทานได้แล้วค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตัดนะคะ แตงกวาน้ำ เพราะว่าถ้าเราตัด ตัดไปกินก่อนที่ว่าลูกมันยังบ่ทันได้สุกหรือสุดดีหรือว่าแก่ดี มันจะฝาดนะคะ มันจะมีเป็นยางของแตงกวาค่ะ ค่อนข้างที่มันบ่แม่นฝาดค่ะพูดผิด มันจะรสชาติขมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลยค่ะ นี่ ตัดเลยจ้ะนี่ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ ได้แล้วลูกนึง เดี๋ยวเราจะมาตัดอีกลูกนึงนะคะ อยู่ข้างในพุ่นอันนี้ก็จะเป็นแตงกวาสลัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลยค่ะ ตัดหรือเด็ดเอานะคะนี่ เพราะว่าถือโทรศัพท์มือเดียวนะคะ เด็ดเลยจ้ะ เพราะว่ารับประทานได้แล้วได้แตงกวาพอดีค่ะ ประมาณสามลูก เด็ดเลยนี่จ้ะ แตงกวาสลัด อันนี้ก็จะเกลี้ยงหน่อยไม่มีหนาม ได้พอดีแตงกวาสามลูก อันนี้ก็กำลังขึ้นใหม่นะคะนี่ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกเห็นบ่คะนี่ ใบอันนี้มันที่บัง แต่ลูกนั้นค่อนข้างที่จะบ่ค่อยสวย เนี่ยค่ะลูกเนี้ย ค่อนข้างที่จะไม่สวยเลย มันมันจะเป็นงอๆค่ะนี่ แต่ว่าก็น่าจะเก็บไปรับประทานได้แล้วล่ะค่ะ
เด็ดแตงกวาเรียบร้อยก็พาเพื่อนๆมาดูดอกทานตะวันเด้อค่ะกำลังบานงามเลยค่ะ ต้นนางก็เอนเลยเพราะว่าค่อนข้างจะบานเยอะ ต้นหนึ่งก็ประมาณสามสิบดอกได้ค่ะกำลังงามเลยจ้าดอกทานตะวัน นางก็ขึ้นเองเด้อค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนและทุกท่านค่ะ